สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ดีค่ะอาจารย์แบงค์ อ่า อันนี้คือ project
อันนี้คือ project ของนักศึกษาปี 4 ครับผมที่จะต้องมานั่งทำ project ในการสอบนะครับเพื่อผ่านวิชานี้ไป
ทุกคนที่เรียนไฟฟ้า
ใช่ครับผม
ก่อนจบจะต้องทำ project
ใช่ครับ
ผมก็
ใช่
อ๋อโอเค
ปีสี่ปีสี่
อ๋อยัง
เราต้องคิดไว้เลยว่าเราจะทำอะไรนะ
ใช่ทำไว้ก่อนก็ได้
ครับ มีแผนๆไว้บ้างอยู่ครับ
อืม
อย่างนักศึกษานะครับ เราก็อย่างนี้นะครับ Free Energy นะครับผม
เขาหมุนน่ะ
สงสัยไหมเอ่ย
เฮ้ยเขาลอยเขาลอย
ลอยได้ป่ะ มันลอยได้ใช่ไหมครับ
เขาไม่ได้ยึดอะไรกับอะไรเลยใช่ไหมอาจารย์แบงค์
ใช่ครับผม
เนี่ย โอ๊ย
ลองสงสัยเลย
ใช่ ทำไมมันหมุนอย่างนั้นนะครับอาจารย์
ทำไมมันหมุนใช่ไหมครับ นี่ครับก็เหมือนอันนี้ก็เหมือนเป็นมอเตอร์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ข้างในก็จะเป็นขดลวดนะครับผม
ข้างในเป็นมอเตอร์
อ๋อเป็นมอเตอร์
ส่วนแท่นรองนี้ก็จะเป็นแม่เหล็ก เราจะมีโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อจ่ายพลังงานครับ ให้มอเตอร์ให้ขดลวดตัวนี้เกิดพลังงานครับ พอมาเจอแม่เหล็กก็เกิดสนามพลังแม่เหล็กนะครับผม แม่เหล็ก4ตัวนี้ครับ เพื่อทำให้หามุม balance นะครับ เพื่อให้มันตั้งและทรงตัวอยู่นะครับ เพื่อให้มันลอยได้ เอาแล้วสีวางกลับเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
อ๋อเขามีจุด แค่แบบจุดเดียว
ใช่ครับผมต้องหา
ที่แบบปลายนี้เอง
ปามุมนะครับผม
แต่ว่าอ๋อเขาดูดใช่ไหม
ใช่ครับต้องหามุมของเขาให้เจอ
มันก็จะวางยากนิดนึงอ๋อแล้วนี่ไงแล้วเขาก็ลอยเลย
อ๋อโหนี่เจ๋งมากเลยครับอาจารย์
ขดลวดตัวนี้ก็ขับให้มอเตอร์หมุนนะครับ
เขาหมุนด้วยพลังงาน
ใช่
เป็นพลังที่ไม่มีวันหมดนะครับก็จะ free energy ไป
ก็คือหมุนยาวๆหมุนเรื่อยๆเลย
หมุนเรื่อยๆเลยครับเป็นพลังงาน
หมุนได้เรื่อย
พลังงานที่ไม่มีวันหมดครับ
ๆไม่ดีเนอะ
ดีดีดี
นักศึกษาดีไซน์เองทำเองด้วย
มาก
สนใจไหมเอ่ย
สนใจครับอาจารย์
สนใจนะครับ หรือน้องๆที่ไหนที่สนใจนะครับ
มีโซลาร์เซลล์
มาเรียนที่ม.รังสิตได้ครับผม <laughs> ครับ
แล้วตัวนี้ครับอาจารย์
อันนี้ project ต่อไปนะครับคือ
อันนี้ก็โซลาร์เซลล์
ใช่เป็นโซลาร์เซลล์เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วโซลาร์เซลล์นี้เหมือนเป็นพลังงานหันตามแสงอาทิตย์นะครับผม
ดูอย่างนี้เหมือนแบบโซลาร์เซลล์ที่ปะอยู่บนหลังคาบ้านเลยอะใช่ไหมแล้วเขาก็
ใช่ใช่อาจารย์
แบบหมุนได้อันนี้หมุนตาม
เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นครับก็ค่อยๆไปแสงก็โซลาร์เซลล์ก็หันไปเรื่อยเพื่อรับพลังงานเลยได้ทั้งวัน
เขาจะได้รับแสงตามดวงอาทิตย์ที่แบบได้มากที่สุดไปเรื่อยๆตามทิศของ
เหมือนมันอารมณ์แบบ ปรับตามพระอาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผม
เออ แต่ว่าก็คือออกแบบ
ตัวนี้หลักการไม่ยาก
control ไว้ให้เขาค่อยๆปรับ
ใช่ครับผม
ก็โปรแกรม
อ
ควบคุมโปรแกรมไว้
ไว้ได้
ื
ได้
ม
ให้เขาหมุนตาม อืม
ครับเรามาดูอันต่อไปนะครับนี่ตัวนี้ยิ่งใหญ่เลย
โอ้
เฮ้ย
เป็นโดรนตรวจจับโลหะนะครับวัสดุโลหะนะครับผม
เดี๋ยวนะ
เนี่ยหลักการตัวนี้ไม่ยากเลยครับมีโดรนเครื่องหนึ่งครับ บินขึ้นไป
อ่ะฮะ
สมมุติเราไม่รู้หรอกมีอะไรอยู่ในดิน เราบินไปตรวจหาถ้ามีเสียงตืดๆขึ้นมานี่คือ
ก็คือมันเจอโลหะ
มีโลหะ
มีโลหะอยู่ข้างล่างครับมัน
อ๋
feedback กลับ
นี่ก็แบบ
อ
ขึ้นมาส่งสัญญาณ
กับระเบิดอะไรพวกนี้ได้เลยใช่ปะ
ใช่ครับ
ก็ระเบิดเลยดิอาจารย์ถ้าเจอกับระเบิด
ยังสิยังไม่ได้เหยียบแหมอย่าเพิ่ง
อ๋อ
ก็เหมือนเอาไปขับตรวจสอบนะครับพวกวัตถุระเบิดอะไรพวกนี้ครับเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียต่อมนุษย์ของเราเองครับผม
ถ้าเหยียบก็ไม่ต้องโดนแล้วเดินไปเหยียบดูเดินทดสอบ
ก็อันนี้ไปเช็คไงเอาอันนี้ไปเช็คก่อน
ไม่ได้ต้องเอาอันนี้ไปบินก่อน
อันนี้ก็ไปบินโดรนได้นะครับเป็นใช้ได้งานอยู่ครับ
อืม
อันนี้ยังใช้งานได้ใช่ไหม
ใช้งานได้ครับผม
นี่มัน
แต่ในห้องนี้บินไม่ได้นะครับ
อ๋อครับครับ
ที่
ไม่
ครับ
แคบไปครับ
ได้อะ
ผมถามดูเฉย
ที่แคบไปโอเคครับ
อือฮะ
นะครับ
ๆแล้วเนี่ยครับอาจารย์
ตัวต่อไปนะครับเป็นเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงครับที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อย่างที่เราเห็นตามชาวบ้านนี่คือเป็นอะไร
เขาใช้อะไรเขาใช้อะไรพ่นโพสรู้ปะ
ใช้เลย
ยาฆ่าแมลง
ไม่ใช่ใช้ยาเขาใช้พลังงานอะไร
ไม่ใช่อ๋อ อ๋อ
คือถ้าตามชาวบ้านทั่วไปนะครับเราใช้พลังงานเครื่องยนต์ใช่ไหมครับใช้
ใช่ใช่
เออ
พลังงานใช้น้ำมันนะครับผมจากนี้เรานักศึกษาเขาลองเปลี่ยนขึ้นมาให้เป็น
ใช่
อ่ะฮะ
พลังงานไฟฟ้าและซึ่งเป็นพลังงานของโซลาร์เซลล์ด้วย
ก็เป็นไฟฟ้าก็ใช้
ใช่ไหม
นี้ก็ใช้ได้แค่ตอนวันเลยครับ
ก็คือ ใช้ตอน
ถ้าอันนี้ก็ไม่พ่นตอนคืน
ถ้าอย่างดีต้องตอนกลางวันนะ แต่ถ้าอยากใช้กลางคืนก็
แบกแบตเตอรี่ไปด้วยอีก
ใช่แบก
เอาเพื่อแบบมี
อันหนึ่งน่า
แบตเตอรี่
คนอยาก
จะหนัก
ไว้ด้วย
ใช้ตอนกลางคืนไง
นะไม่น่าจะไหว
เพิ่มแบตเตอรี่ไปแล้วก็สามารถใช้งานได้เพิ่มหรือ
เออ
อืม
ระยะเวลาได้มากขึ้นนะ
ครับนี่ก็น่าสนใจ
อาจจะหนัก
นี่น่าสนใจนะ
ต้องดีไซน์ตามการใช้งานเป็นวิศวกร
ใช่
เท่มาก
มาดูโปรเจกต์ต่อไปของนักศึกษาครับอันนี้เป็นนักศึกษาจำลองขึ้นมาครับเหมือนควบคุมเปิดปิดไฟในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ
อันนี้ สมมติว่าเป็นบาร์
สมมุติว่าเป็นบ้านของเราหลังนึง
อันนี้คือบ้าน อันนี้คือบ้านเหรออาจารย์
บ้าน บ้านใครไม่รู้นะ
ใช่บ้านใครไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋ออันนี้อ๋อ
อะไรวะ
แล้วแบบ เนี่ยมี iPad ด้วย iPad ใหญ่กว่าบ้าน
ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะควบคุมผ่าน
iPad ใหญ่กว่าบ้าน
iPad ใหญ่กว่าบ้าน
Wi-Fi หรือแอปนะครับผม สมมติเราอยู่บ้านเงี้ย
ครับ
เราขี้เกียจเปิดปิดไฟ ถูกไหมเรานั่งอยู่ที่ไหนก็ได้อยากเปิดไฟ
อืม อ๋อแล้วก็
เราสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันหรือสมาร์ทโฟนได้นะครับผม
ผ่าน
อืม
โอ้ตัวนี้ก็เฟี้ยว
ใช่ฮะเราสามารถสั่งเปิดปิดไฟได้
ใช่ใช่ เอ้ยจริงๆเดี๋ยวนี้มีขายเริ่มมีขายเยอะขึ้น
ใช่ผมก็เห็น
ทำเองก็ได้โอ๊ตไม่ต้องซื้อ
อืมทำเอง
ก็นี่ไงออกแบบเป็นเรียนมา
อ๋อ
ยังไม่ถึงใช่ป่ะ
ยังไม่ถึงยังไม่
ยังไม่ถึง
ใช่
ถึงขั้น
ครับอย่างมันก็จะแสดงผลผ่านหน้าแอปพลิเคชันครับว่าเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ แรงดันเท่าไหร่กินกระแสไฟเท่าไหร่มี power นะครับผมหรือการใช้พลังงาน
อ๋อนอกจากเปิดปิดไฟแล้วก็ยังเก็บข้อมูลการใช้พลังงานในบ้านได้ด้วย
ใช่เราสามารถเก็บข้อมูลข้างในบ้านด้วยครับผม
อืม
อืม
ช่วงนี้ใช้งานได้จริงเลยนะครับผมนำมาประยุกต์ได้นักศึกษา
อ่าฮะ
น่าลองไปใช้นะอาจารย์
ยก
กับที่บ้านกับ
สนใจไหมไปใช้
กับที่
ที่บ้าน
ในบ้านหรอไหม
บ้านใช่ใช่ที่บ้าน
เอาไปใช้ในบ้าน
ไม่เกิดแบบว่าอะไรนะลืมปิดแอร์ลืมปิดไฟ
สะดวกดีเหมือนกัน
ระยะไกลได้ไหมจากมือถือได้ไหมจำแบงค์ไม่ต้องอยู่ใกล้ๆ
ได้ครับผม
คือ
กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ระยะนี้ได้ประมาณไหนอาจารย์หรือว่า
ก็คือเป็น
ไม่ตาม
ไม่มีขอบเขต
อินเทอร์เน็ตของเราครับผม
ตามอินเทอร์เน็ตเลย
อ๋ออยู่ที่อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตของเราเลย
อ่าฮะ อยู่ที่โมดูลที่เราใช้ใช่ไหมอาจารย์ว่ามันสื่อสารกันแค่
ใช่ครับมันก็จะเป็นชิป
Wi-Fi หรือว่าผ่านแบบไอ้พวก 4G อะไรอย่างนี้
ใช่ นักศึกษาเขาก็เรียนมาเขาก็มานำมาประยุกต์ใช้นะครับเป็นพวกไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ป้อนโปรแกรมเข้าไปทางการสั่งทำงานนะครับผม
อืม
อย่างตัว
แล้วอย่างเนี้ยอาจารย์
อันนี้
อย่างนี้ตัวไปก็แนวเดียวกันครับ
อันนี้แข็งไปเลยเลย
อันนี้
อันนี้
ดูมีหลายอย่าง
มันมีหลายอย่างใช่ไหมอันนี้เป็นเครื่องแบบจำลองลิฟต์ขนของครับก็คือนักศึกษาเรียนมาอยากจะทำขึ้นมาว่าเขียนโปรแกรมควบคุมเป็นยังไงนะครับผม
ผมดูงงมาก
นักศึกษาเขียนขึ้นมาว่า ให้กดลิฟต์ตรงนี้หยุดยังไงอยู่ชั้นไหนชั้นหนึ่งกดหนึ่ง
นี่ก็เหมือนแบบ เรียนวิชา control อะไรอย่างนั้นแต่ว่านี่มาทำเป็น project เนาะ
ใช่ครับก็คือนักศึกษาอยากลองทำก็คือทำมาเป็นเจ็คควบคุมเลย
อันนี้เก่งมากเลยอาจารย์
นะดูมีหลายอย่าง <laughs> อะไร
จริง
ใช่ไหม
ไม่แต่ว่าก็เหมือนแบบเหมือนถ้าเกิดเราจะทำลิฟต์ใช่ไหมมันก็ต้องลิฟต์มีกี่ชั้นอะไรก็ต้องจอด
ใช่
ใช่
ชั้นไหนก่อนอะไรก่อนหลัง
นักศึกษาก็เลยคิดแล้วทำขึ้นมา
ถ้ามีคนกดนู่นนี่อะไรเงี้ย
ก็เป็นแบบจำลองเล็กๆ
แบบจำลอง
ใช้งานได้จริงนะครับผมไม่จริง
ที่เหมือนเคยเห็นปีก่อนๆมีเหมือนเป็นลิฟต์นี่แหละแต่เป็นลิฟต์จอดรถอะไรเงี้ยเขาก็มีทำด้วยเหมือนกัน
จริงๆนักศึกษาของเราทำโปรเจกต์หลายอย่างมากเลยครับอย่างนี้ ก็เดี๋ยวมาดูชิ้นสุดท้ายของเรานะครับ
เอามาตั้ง เอ้ย
เนี่ย
เอ้ย
อุ้ย
อันนี้เป็นโปรเจกต์ของผมเองเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวขอไปข้างหลังจะได้ไม่บัง
ก็เป็นหุ่นยนต์เก็บขยะนะ
นี่ดีกว่า robot เก็บขยะ
ระบบเก็บขยะเลยครับหลักการแนวคิดง่ายๆครับผมก็คือ เราสนใจที่อยากเก็บขยะแต่เราไม่อยากใช้พลังงานคนก็คือแบบเราออกไปกลางแดดอย่างเงี้ยแดดร้อนมนุษย์เราก็อยากขับแล้ว
ก็เหมือนเราขี้เกียจอะไรใช่ไหม
ใช่เราขี้
ก็
อาจารย์
เกียจอยากทำงานอะไร
เหมือนเราขี้เกีย
<laughs>
ก็
จ
เหมือนเราขี้
เราขี้เกียจแล้ว
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกนะอันนี้นึงดีๆนิดนึง
เกียจ อ๋อเป็นความสะดวก
เพื่อความสะดวกของเราครับ
เออ
ต่อมัน
นี่แบบอำนวยความสะดวกให้เขาทำงาน
อย่างนี้ก็เป็นวงจรง่ายๆของในการทำงาน
ก็เหมือนเป็น robot อะเป็นรถนะวิ่งได้ ใช่ไหม กวาดกวาดกวาดเข้ามา
ข้างหน้าก็จะมีใบพัดเก็บขยะขึ้นมานะครับผมทีนี้เราบังคับผ่านไหนสมาร์ทโฟนเลยครับใช้ระบบอินเทอร์เน็ตผ่านนะครับก็คือสังเกตได้มีกล้อง
มีกล้องด้วย
มีกล้อง อยู่ข้างหน้านะครับ
อ๋อเพราะว่าคนบังคับจะได้รู้
ใช่ นะเราสามารถเห็นขยะด้านกล้องได้
เผื่อเดินมาโดยที่เราไม่เห็น
ไหน
อ่า
ควบคุมก็เหมือนเราเล่นรถบังคับคันหนึ่งเลยครับ
ไปเลย
เราอยากจะขับไปไหน เราขับไปเลย
โอ้แรงนะเนี่ย
ตกใจ
แรงนะเนี่ย
ตกใจ
ตกใจไหมครับ
ตกใจ
แล้วก็เก็บขยะนะครับกวาดไปกลับไป
อืม
เหมือนเราขับรถเล่นนะครับ
อ๋
เออ
หลักการแนวคิดไม่ยาก
อ
อ๋อเขาก็เก็บไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราเดินเดินเดินเขาก็กวาดเก็บเข้ามาเรื่อย
ใช่ สนใจไปไว้ที่บ้านสักเครื่องนะครับ
อืม
ๆใหญ่กว่าบ้าน
ใหญ่ใหญ่กว่าบ้านนั้นอีกนะอาจารย์
ใหญ่กว่าบ้าน ใหญ่กว่าบ้านบ้านเล็กนิดเดียว
อ๋อ ก็นี่ไงเรามีบ้านที่ควบคุมผ่านมือถือแล้วอ้าวเรามีอุปกรณ์
แล้วมีอุปกรณ์
เออ เออจริงๆมันมีหลายๆอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับหลายอย่างนักศึกษา
น่า
เออ
ก็เอามา
สนใจทุก
จะดู
ประยุกต์ได้หมด
อย่างเลย
ดูอะไรเอามาใส่ในบ้านใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ครับ อย่างนี้แล้วก็เราเรียนมาครับเรานำมาประยุกต์ที่เราอยากจะทำขึ้นมาได้นักศึกษาก็ได้ลองทดลองทำและประดิษฐ์ขึ้นมาจริงๆเลยครับ
เนี่ยเรียนไฟฟ้า อืม
แต่คือถ้าน้องๆคนไหนนะครับอยากสนใจนะครับอยากจะมาทำโปรเจกต์นะครับหรือ ลองทำอะไรใหม่ๆนะครับก็มาเรียนที่ม.รังสิตได้นะครับผม